สวัสดีค่ะ กลับพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันกับคลิปดูดวงตามราศีนะรายเดือนนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เป็นคลิปดวงสำหรับคนที่จบกันไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณขณะนี้เนาะ แล้วก็เขาจะ take action อะไรต่อจากนี้นะคะ รวมถึงแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เขากับคนที่จบไปแล้วของชาวราศีเมษนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ เริ่มต้นมันใช้เป็นสำรับนี้นะคะ เปิดดูภาพรวมของพลังงานของเขาก่อนนะ มีทั้งหมด 4 ใบด้วยกันนะคะ มี Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยนะคะ 5 ถ้วยนะ แล้วก็มีไพ่ 7 ถ้วยแบบกลับหัวนะคะ ต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยตัวเขาไม่ได้มีช้อยมีตัวเลือกอะไรที่มันมากมายนักนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าพยายามที่จะตัดทางเลือกต่างๆในชีวิตเขาไปให้หมดเลย เหมือนกับกำลังรอเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเป็นอะไรที่เขารอว่ารอจังหวะระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็เพื่อที่จะได้ฟื้นฟูตัวเองเนาะ ทีนี้เนี่ยมี 5 ถ้วยขึ้นมาด้วย เรามองว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะกำลังรู้สึกเสียใจเสียดายกับอดีตอะไรบางอย่างอยู่ที่มันทำให้เขายังไม่สามารถที่จะก้าวหรือ move ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความรู้สึกของเขาณขณะนี้เป็นยังไงบ้างนะ ความรู้สึกของเขาณขณะนี้นะคะ ตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย มี Knight of Wands ขึ้นมานะคะ 4 ดาบขึ้นมาด้วยสำหรับชาวคนเก่าของชาวราศีเมษเนาะ คนที่จบไปแล้วนะคะ 4 เหรียญก็ขึ้นมาเหมือนกำลังคิดมากวิตกกังวลกับอะไรบางอย่างอยู่มากๆเลย ดูแล้วเหมือนกับถามว่าความรู้สึกของเขาณตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังรู้สึกถึงคุณมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ มีไพ่ถ้วยขึ้นมาด้วยนะ King of Cups ยังหวังดี ยังห่วงใย ยังปรารถนาดีเนาะ อยากให้คุณมีชีวิตที่ดีมีความสุขนะคะ ตัวเขาเหมือนกำลังยุ่งๆกับเรื่องราวอะไรบางอย่าง ซึ่งน่าจะเป็นในเรื่องราวของการงานเนาะ ยังคิดมาก ยังเก็บมาคิดเกี่ยวกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ แล้วก็วิตกกังวลอยู่ อยากจะนิ่ง อยากจะพัก อยากจะปล่อยวางนะคะ สี่ดาบขึ้นมาแบบนี้นะ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอีกนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะช่วงเวลานี้นะคะ Knight of Swords กลับหัวนะคะ มีไพ่ Page of Swords ขึ้นมาด้วย ไพ่ดาบขึ้นมาเยอะเลยนะ The Hermit นะคะ อยากที่จะเก็บตัวเงียบเนาะ เหมือนกับกำลังใช้ความคิด ไม่อยากที่จะสนใจอะไรเรื่องราวภายนอกต่างๆนะคะ เขาค่อนข้างที่จะคิดมากอยู่พอสมควรเลยนะ เรื่องราวของคุณนะคะ แล้วเขาจะ take action อะไรต่อจากนี้ไหมเอ่ย มีไพ่สองดาบเหมือนกำลังจะตัดสินใจอยู่ Queen of Wands เขามองว่ามันเป็นงานยากนะที่จะ take action กลับเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ มันดูแล้วเป็นอะไรที่เขาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ถามว่ามีการวางแผนไหม มีนะ มีคิดแผน คิดแผนขึ้นมาอยู่เหมือนกัน เหมือนประมาณว่า น่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า แต่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกเดินในทิศทางไหนนะคะ สองดาบขึ้นมากำลังใช้ความคิดอยู่ ซึ่งความคิด plan ของเขาเนี่ย เรามองว่าน่าจะต้องใช้ความพยายามที่ค่อนข้างมากเลยนะ Queen of Wands ขึ้นมานะ เขามองลู่ทางที่ทำแล้วมันจะสำเร็จ ถ้าเกิดว่ากลับเข้ามาง้อคุณแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ย ก็อาจที่จะเลือกในเส้นทางอื่นนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่า action อะไรที่เขาจะทำต่อจากนี้ Judgment น่ะ ขึ้นมาเนาะ Knight of Pentacles นะคะ The Sun เรามองว่า action ที่เขาทำมันน่าจะทำให้คุณเกิดความ happy เหมือนกับคุณโอเคแหละ คุณมีความสุขอะแล้ว Judgment ขึ้นมาแบบนี้มันเหมือนการวนกลับมาของคนเก่าๆด้วยค่ะ หรือว่าเขาจะยอมรับผลที่เขาได้กระทำไปก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรที่ผิดต่อคุณ หรือว่าทำอะไรที่ไม่ดีต่อคุณเนาะ เรามองว่าเขาจะยอมรับมัน แล้วก็ขอโอกาสกับคุณอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่มันมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้พูดถึง take action ที่เขาจะเข้ามาทำกับคุณนะ เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงบ้างล่ะ ว้าว 10 ถ้วยนะจ๊ะ ยังไง โอ้ 8 ไม้เท้า Nine of Cups ตื่นเต้นมากเลย <laughs> รู้สึกว่าเปิดมาเนี่ยยังลุ้นกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เรามองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ค่อนข้างดีเลย ตัวคุณตัวเขา เอาล่ะ ไม่รู้ว่าจะจบลงยังไงแหละ กลับมาคบกันไหม หรือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดี แต่เรามองว่าเป็นเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจมากๆนะคะ มองกันเป็นคนรัก มองกันเป็นครอบครัว มองกันเป็นเพื่อนคู่คิด แล้วเป็นแนวโน้มของข่าวคราวดีๆ เป็นสิ่งที่คุณทั้งคู่รอคอยด้วยนะคะ มาด้วยความรักความหวังดี ยังมีความรักมี passion ให้ต่อกันอยู่ มันเป็นอะไรที่อบอวลมากๆเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะสำหรับชาวราศีเมษที่ยังคิดว่าจะสามารถปรับปรุงแก้ไขกับคนเก่าๆได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันในส่วนของ Oracle Card กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง มีไพ่ Mural ขึ้นมานะคะ Justice ขึ้นมาด้วย Villain นะคะ ต้องบอกเลยว่าในกองนี้นะชาวราศีเมษเนี่ยสำหรับตัว Oracle Card เนี่ยเราบอกว่าอยากให้คุณเป็นตัวเองนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนี่ยการตัดสินใจที่คุณจะต้องคัดเลือกที่คุณจะต้องตัดสินมันกำลังมาแล้วนะแล้วบอกเลยว่า ตัวคุณสามารถที่จะ rewrite เขียนเรื่องราวต่างๆ ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ เป้าหมายความรักยังไงก็ตามนะ แต่อยากให้คุณเป็นตัวของตัวเองก่อนในลำดับแรกเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ บอกเลยว่าชาวราศีเมษหรือว่าคนที่เข้ามาดูคลิปทุกคนนะ เราอยากเป็นกำลังใจให้นะคะ อยากให้มุมมองความรักของคุณเป็นมุมมองที่บวกเนาะ เชื่อมั่นในความรักดีๆนะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง รักตัวเองนะคะ ให้ความรักเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เราไปข้างหน้าเนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ toxic นะคะ คุณสามารถที่จะเลือกเดินออกมาได้นะ อยากให้คุณรักตัวเองและนึกถึงตัวเองก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ ยังไงก็มนเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะ ชาวราศีเมษ บ๊ายบายค่ะ